สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนพันธุ์แท้ของพี่ไพ่แล้วก็สวัสดีแฟนของช่องรักชอบด้วยนะ เพื่อนๆคะในหัวข้อ pick card สนุกๆในหัวข้อพลังงานเชิงบวกในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของความเก่งของคุณที่ได้พิสูจน์แก่สายตาประชาชีมาแล้วค่ะเพื่อนๆ พิสูจน์สายตาประชาชีทั้งหลายว่า คุณน่ะ แตกต่างจากเมื่อก่อนนะ คุณกลายเป็นคนที่โตขึ้น คุณกลายเป็นคนที่ดีขึ้น คุณกลายเป็นคนที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น อยากจะบอกเพื่อนๆว่า อย่าให้ใครรับรู้เรื่องของเราโดยเฉพาะความลับค่ะเพื่อนๆ ความลับเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญ คนเราทุกคนล้วนมีเรื่องราวในใจที่ไม่อยากบอกใคร และในเมื่อคนเรานะคะ มีเรื่องราวในใจที่ไม่อยากบอกใคร ก็คือ เรื่องบางเรื่องอ่ะคนอื่นรู้ได้ก็รู้ได้ เรื่องบางเรื่องคนอื่นไม่ควรรู้ก็ไม่ควรจะรู้นะคะผู้อ่านก็เลยมองว่าอะไรใดๆก็แล้วแต่ขอให้ เราซื่อสัตย์ต่อตัวเองก็พอ ความลับนะ ถ้าเป็นความลับนะ โรคซึมเศร้า เป็นไปได้ไม่ต้องพูดดีกว่า บางคนเขาก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยทำไมเธอเป็นโรคซึมเศร้านู่นนี่นะแต่บางคนซ้ำนะไม่รู้ว่าคุณได้ดูบทสัมภาษณ์ของคุณไอซ์หรือเปล่า ATM เอรัก นั่นแหละ ไม่อยากจะพูดกล่าวถึงมากเอาเป็นว่า ถ้าเป็นในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอะอย่าไปบอกกล่าวเยอะก็เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นก็แล้วกันเนาะเราก็ถือว่าเอ้ยลืมมันไปอะไรแบบนี้ไม่ต้องไปพูดอะไรมากมายเก็บไว้เป็นความลับให้ตัวเรารู้เองคนเดียวดีกว่าค่ะยังไงนะคะเพื่อนๆก็ขอให้เลือกกองไพ่กองที่ใช่กองที่ชอบนะคะจะได้ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะไปกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนพันธุ์แท้ของพี่ไพ่แล้วก็สวัสดีแฟนของช่องรักชอบด้วยนะ เพื่อนๆคะในหัวข้อ pick card สนุกๆในหัวข้อพลังงานเชิงบวกในวันนี้นะ ก็จะเป็นในเรื่องของคุณเก่งขึ้นมากในสายตาของประชาชี คุณเก่งขึ้นมากในสายตาของคนอื่นๆ ต้องบอกว่าแรง ว้าวระเบิดเป็นโกโก้คันอ่ะไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะเพื่อนๆ มันเป็นในเรื่องของ สภาวะจิตใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม พลังกายพลังใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม Happy AI Justice 6 ไม้เท้า The World Tower 4 ดาบ 3 ไม้เท้า ไพ่หมอดูนะคะ ไพ่7 ดาบ โอ้ยกองนี้ ความลับเยอะ เป็นความลับที่อยู่ในใจ เป็นความลับที่อยู่ข้างใน อาจจะพูดว่า ความลับ ถ้ามันเป็นความลับที่ เรารู้แค่เพียงส่วนตัวเรามันก็จะดีกว่า ไม่มีใคร เล่า การกระทำของตัวเองทั้งหมดให้กับคนอื่นฟัง ไม่มีใครบอกว่า อะไรแบบนี้คือแบบไม่มีใครพูดเรื่องตัวเอง 100% อะเพื่อนๆดังนั้นอะมีความลับอะดีแล้วขนาดผู้อ่านอะ ยกตัวอย่างตัวเองบ้างยกตัวอย่างใครคนใดคนหนึ่งคนนั้นให้ในคลิปบ้างอะผู้อ่านยังรู้สึกว่า มันไม่ได้เศษเสี้ยวของความเป็นจริงอะเพื่อนๆในแต่ละกองไพ่หนึ่งๆอะ มันมีบทความที่ยาวกว่านั้นอีกแต่เราก็ย่อมาเพื่อที่จะกระชับสนุก ต้องบอกเลยนะคะว่าหน้าไพ่กองนี้คุณเก่งขึ้นมากจริงๆอะ Happy AI Justice 6ไม้เท้า The World Tower 4ดาบ 3ไม้เท้า แล้วไพ่หมอดูเนี่ย คุณคือหมอดูที่แม่นที่สุดในโลกอาจจะไม่ใช่หมอดูดูไพ่แต่อาจจะเป็นการดูกายดูใจดูจิตตัวเองก็ได้นะ ครูบาอาจารย์คะสิ่งนี้หนูไม่เข้าใจค่ะ เอง เนี่ยเขาอะไปได้ความรู้นี้มา คนเนี้ยจดให้เขามาอย่างเงี้ยเองสนใจปะเองอยากได้ปะเดี๋ยวเขาเอาความรู้นี้ให้โอ้ยพี่หนูมีไฟล์เอกสารด้วยนะเนี่ยไฟล์เอกสารอันเนี้ยหนูซื้อมาจากช่องของคุณบัณฑิตอึ้งรังสี แล้วสามารถดูได้หลายคนพี่สามารถดูในไลน์กับหนูได้นะ พี่ก็แบ่งปันไฟล์เอกสารกับหนูได้ก็มี หรือ เนี่ยน้อง ถ้าเกิดว่าน้องเรียนหนังสือไม่ได้อะเอาหนังสือที่พี่เคยเรียนมาก่อนอะไปดูก็ได้นะ เนี่ย ก็มีเหมือนกันนะเพื่อนๆผู้อ่านก็เลยมองว่า รู้อะไรไม่สู้รู้วิชารู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีถ้าเราให้โอกาสคนอื่นๆเราก็จะได้รับโอกาสเหล่านั้นเหมือนกันไม่รู้ว่าตอนนี้น้องๆที่คุณได้ให้โอกาสเขาไปอ่ะ เขาจะไปในหนทางไหนกันบ้างไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงกันบ้างไม่รู้ว่า เขาจะมีความสุขในแบบไหนไม่รู้ว่า เขาจะ เป็นยังไงนะคนทางไกลของเราอย่างน้องแถวบ้านนะคะเป็นครูผู้ช่วยอะไรทำนองเนี้ยเงินเดือนมันก็ไม่มากเนาะเรือจ้างอะ่ะ ก็น้องจะเป็นยังไงบ้างนะตอนนั้นก่อนที่น้องจะได้งานทำน้องเรียนจบมาน้องก็ต้องอยู่ที่บ้านเพื่อหาสอบนู่นนี่นั่นไปไล่สอบนู่นนี่นั่น แล้วก็ จนได้แล้วค่าใช้จ่ายกับเงินเดือนมันจะพอกินพออยู่ไหมนะอะไรแบบเนี้ยก็มีความเป็นห่วงน้องเหมือนกันแต่พอคิดไปคิดว่าเอ้ยพ่อแม่เขาก็เก่งนะครอบครัวเขาก็เก่งนะแล้วตัวของน้องเองอ่ะก็ค่อนข้างที่จะประหยัดตัวของน้องเองอ่ะค่อนข้างที่จะใช้เงินเป็นตัวของน้องเองอ่ะค่อนข้างที่จะมีความสามารถ เหมือนแบบเป็นคนที่กินน้อยแต่ถ้าเป็นผู้อ่านอะ ปริมาณข้าวของคนอื่นอะอาจจะ1ทัพพีแต่ของผู้อ่านอะอาจจะอยู่ที่3ระดับการกินระดับความจุของคนเรามันไม่เท่ากันนะเพื่อนๆก็เหมือนกับ Memory Card อะ Memory Card 2 จิกจะไปสู้กับ6จิก18จิก28จิก90จิกได้ยังไงอะ ลูกกิน ปริมาณ1ถ้วยพ่อกินปริมาณ3ถ้วย ปริมาณการอิ่มมันไม่เท่ากันอะมันก็ต้องมีเงินไม่เท่ากัน ฉันหุงข้าวเท่านี้2คนฉันกินเท่านี้อิ่ม เธออิ่มแต่ฉันไม่อิ่มอะจะทำยังไงฉันก็ต้องไปหาอย่างอื่นกินเพิ่มเพราะว่าเธอให้ฉันหุงข้าวแค่เนี้ย ทั้งที่ข้าวอ่ะมันถูกกว่าของอื่นๆที่เราจะไปซื้ออีกนะอันนี้กรณีแบบเช่าหอร่วมกันแบ่งปันกันแต่เอาเปรียบที่ทำให้เรากินไม่อิ่มแต่เขากินอิ่มอย่างเงี้ยก็เคยเจอกรณีนั้นเหมือนกันนะคะก็เขาอิ่มแต่เราไม่อิ่มอ่ะ เขากินแค่ปริมาณแบบเขาเป็นพวกอะไรนะ สมมติให้ฟังก็แล้วกันเนาะสมมติปนกับความจริงอะคนคนนึงเช่าหอหอหญิงตอนสมัยเรียนเขากินปริมาณแค่1ถ้วยอิ่ม แต่เขาเป็นคอเลสเตอรอล เขาไม่สามารถกินอาหารในปริมาณที่มากๆได้ไม่สามารถกินของมันได้แต่เราไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บในเรื่องนั้นเราก็ หิวเราก็อยากจะกินนู่นนี่นั่น ปริมาณการกินของเรามันก็จะอยู่อีกระดับหนึ่งที่อาจจะ2ถ้วยหรือ3ถ้วยซึ่งมากกว่าการจำกัดปริมาณอาหารที่เขาจะกิน เพราะว่าเขาเป็นคอเลสเตอรอลแต่เราอ่ะไม่ได้เป็นแต่เราอ่ะหัวใจเต้นเร็วแต่เราเป็นคนที่แบบพลังการเผาผลาญค่อนข้างดีเป็นคนที่แบบ เลือดลมค่อนข้างที่จะ มีความแบบแรงอะไรแบบนี้ค่ะเป็นนักกีฬาเก่าอะไรแบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าก็พลังงานการเผาผลาญไม่เท่ากันอะเธอกินนิดเดียวเธออิ่มอะแต่ฉันอะ ต้องมากกว่านั้นอะแล้วค่าหอก็จ่ายเท่ากันค่าน้ำค่าไฟก็จ่ายเท่ากันทุกอย่างหารกันเป๊ะๆๆแต่ทำไมพอเป็นเรื่องของการกินปุ๊บ ฉันจะหุงข้าวประมาณเท่านี้ เธอก็ต้องอิ่มในประมาณเท่านี้หรือว่าหุงแค่ประมาณเท่านี้ไม่ขาดไม่เกินถ้าเหลือทิ้งก็ต้องเหลือนิดหน่อยแล้วซึ่งแบบเราไม่อิ่มเราก็ต้องซื้อขนมนมเนยนู่นนี่นั่นมาเพิ่มในช่วงที่เราเรียนหอผู้อ่านก็รู้สึกว่าเราเก่งขึ้นนะเราเก่งขึ้นนะที่เรารู้ทันว่า เฮ้ยทำไมเรารู้สึกว่าเธอ เอาเปรียบ รถก็รถเราน้ำมันก็น้ำมันเราเธอก็แค่ขับขี่ให้หรือไม่บางทีเธอไม่อยู่เราก็ขับขี่เองเราก็ไม่ได้พึ่งพาเธอไปทั้งหมดดีไม่ดีเธอพึ่งพาเราพึ่งพาเพื่อนเราซะด้วยซ้ำแต่ทำไมเธอถึงได้ดูทรงแล้วแบบ เอาเปรียบทุกอย่างเลยเธออิ่มแต่เราไม่อิ่มเธอเอาเปรียบและเบียดเบียนเราแบบไม่ชอบเลยไม่อยากคบอีกต่อไปและห่างได้ห่างนะคนแบบเนี้ย คุณก็อาจจะแบบ ตัดสินใจดีอะ ฉันไม่คบละ คนไหนที่ไม่สามารถที่จะทำให้ฉันอิ่มท้องได้ คนไหนที่ไม่สามารถที่จะทำให้ฉันไปได้ไกล คนไหนที่ไม่สามารถที่จะทำให้ฉันได้อยู่ในจุดที่ดีกว่า ฉันไปตามทางของฉันดีกว่า ฉันไปอยู่กับอาทำอาหารให้ฉันกินแบบเต็มโต๊ะ เลี้ยงแบบโต๊ะจีนด้วยซ้ำไป ฉันไปอยู่กับปู่ย่าฉันดีกว่า ฉันไปอยู่กับย่าฉันดีกว่า ย่าฉันนี่ระดับโต๊ะจีนได้เลยนะ ผู้อ่านเลยรู้สึกว่าจะมีความเก่งขึ้นนะคะ เก่งขึ้นก็คือว่า เปรียบเทียบทำไม ฉันกับเธออิ่มไม่เท่ากันแล้วมันยังไง ฉันไม่ได้ขอข้าวบ้านเธอกินนี่อันนี้ก็อาจจะแรงไปนิดนึง แต่ผู้อ่านก็มองว่ามันมีความแรงจริงอะ Tower อะเพื่อนๆ Happy AI บวก Tower เก่งกันคนละด้าน เขาอาจจะอยู่ในสายของข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ ชุมชน นู่นนี่นั่น แต่เราอาจจะอยู่ในสายของสายงานอิสระ สายงานทั่วไป ทำงานเอาฐานบ้าง ทำงานไม่เอาฐานบ้าง ขี้เกียจบ้าง นอนเล่นบ้าง เหนื่อยบ้าง สุขทุกข์บ้าง แล้วก็ลุกขึ้นมาทำบ้าง แต่เราก็ไม่ใช่คนที่แบบกรุณาโอนเงินมาให้ฉันด้วยนะ ขอขอบคุณ Super Thanks นะ ใครโอนให้ก็โอน ใครไม่โอนให้ก็ไม่ได้ว่ากัน เลขบัญชีทิ้งบ้าง ไม่ได้ทิ้งให้บ้าง ก็คือว่าเราก็รู้ดีว่าสังคมสมัยนี้เงินทองมันหายากเนาะ เศรษฐกิจมันไปเจริญเติบโตที่รอบนอกมันไม่ได้เจริญเติบโตที่บ้านเรา ก็รู้ดี เราก็ไม่ได้บังคับเพื่อนๆ ขนาดช่องสมาชิกอะ เราใส่ไปค่าเงินสูง ค่าเงินในปริมาณที่มันแบบ มันเกินที่กำลังที่คนเขาจะจ่ายได้อะผู้อ่านก็ยังไม่แคร์ไม่สนเลย ก็ใส่ไปงั้นแหละ เขามีให้ใส่ก็ใส่ไปงั้นแหละ เขาบอกให้ใส่ก็ใส่อะ <laughs> หมายถึงโปรแกรมนะ ผู้อ่านก็เลยมองว่าก้อนนี้นะคะ มีความเป็นหมอดูในตัวเอง มีความเดาทางออก มีความคาดการณ์ มีความคาดคะเนได้ว่า คนเราทุกคนจำเป็นต้องเหมือนกันหรอ คนที่เขาชอบผิวเข้มเขาก็ชอบผิวเข้ม คนที่เขาชอบผิวขาวเขาชอบผิวขาว คนที่เขาชอบเร็วเขาก็ชอบเร็ว คนที่เขาชอบช้าก็คือชอบช้า บางคนชอบใส่กางเกง บางคนชอบใส่กระโปรง มันเหมือนกันหรอ บางคนทะมัดทะแมงในการใส่ รองเท้าผ้าใบ บางคนทะมัดทะแมงในการใส่รองเท้าส้นสูง บางคนอยากจะคีบแตะมันก็เรื่องของเขา แล้วมันยังไง ในเมื่อคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แล้วรองเท้าที่ใส่ยังใส่รองเท้าไม่เหมือนกัน บางอย่างชอบไม่เหมือนกันอะแค่รองเท้าอะ ฉันใส่เบอร์40อะ แล้วเธอใส่เบอร์แค่36 35ถ้าเกิดว่าเธอเอารองเท้าฉันไปใส่อะมันก็โทงเทงเลยนะ เธอก็ไม่มีทางที่จะใส่รองเท้า ไซส์40ของฉันได้ แล้วถ้าเกิดว่าผู้ชายใส่รองเท้าไซส์43 ไซส์45อย่างเงี้ยฉันไม่มีทางที่จะไปใส่เป็นแบบตีนเป็ดของผู้ชายได้อะเธอ มันก็ไม่ใช่ที่จะเป็นแบบนั้นน่ะรองเท้ามันยังเป็นไซส์ใครไซส์มันเลยกรุ๊ปเลือดอะยังเป็นกรุ๊ปเลือดกรุ๊ปเลือด A กรุ๊ปเลือด B กรุ๊ปเลือด O กรุ๊ปเลือดโอ้โหหายากนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยมันยังแตกต่างกันเลยอะแล้วในเมื่อมันมีความแตกต่างแบบนั้นน่ะ แล้วจะไปบังคับกันได้อย่างไรจะไปบังคับให้เหมือนกันได้อย่างไรจะให้เก่งเหมือนกันก็ไม่ได้กองเนี้ยสมมติว่าคุณเก่งในเรื่องของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อะผู้อ่านนะปลื้มตำรวจไซเบอร์ปลื้มคนที่โทรมาหาผู้อ่านอะคนที่แบบเอ้ยเธอทำไมเธอถึงได้โดนสูบเงินได้อะไรแบบเนี้ยไหนลองบอกที่มาที่ไปซิเดี๋ยวจะได้ส่งเอกสารไปที่จุดเกิดเหตุเราอะไปโอนที่พิจิตรใช่ไหมแต่ว่าตำรวจไซเบอร์ที่โทรมาไม่มั่นใจว่าไซเบอร์ที่กรุงเทพหรือเปล่าหรือว่าไซเบอร์ที่จังหวัดอะไรไม่รู้แล้วจำไม่ได้แล้วรู้แค่ว่าแบบเขาก็จะมีความกวนๆอะแต่ก็มีความแบบเฮ้ยเธอไม่น่าเลยนะเนี่ยอะไรแบบเนี้ยก็ไหนลองพูดความเป็นมาเป็นไปสิเดี๋ยวก็จะได้ช่วยจัดการเอกสารให้แล้วเขาแบบเก่งคอมมากอะเพื่อนๆแล้วแบบระดับสาย เขาเรียกว่าสายอะไรนะเบื้องหลังของงานคอมพิวเตอร์เพื่อนๆพวกภาษา C โปรแกรม C หรือพวกอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้มันโคตรยากอะจำไม่ได้เหมือนกันเคยเรียนอยู่ในเรื่องของ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ แต่เพื่อนอะทำให้อะเหมือนจะเป็นบอสทำให้มั้งเหมือนจะเป็นแบบ คนที่เขาเก่งคอมอะเขาเป็นคนทำให้อะแล้วเราก็ใช้เป็นพวกนัดนอนเนนอะเนาะชื่อแบบณัฐชาตอนนั้นอะชื่อณัชชาอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนก็เลยจะเป็นผู้ชายแล้วพอเพื่อนเป็นผู้ชายปุ๊บก็จะอยู่ในดงผู้ชายแล้วพออยู่ในดงผู้ชายปุ๊บ ตรงไหนทำไม่ได้เขาก็จะทำให้เราแต่พอเราใกล้ชิดกับผู้ชายมากๆปุ๊บคนอื่นอาจจะมองว่า ทำไมผู้ชายเยอะจังเธอมีอะไรกับผู้ชายพวกนี้หรือเปล่า ก็แบบ แต่ที่จริงมันไม่มีอะไรนะคะก็แค่ชื่อมันใกล้กันแล้วมันเป็นแบบนัทะนัทะนัทอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเป็นผู้ชายเยอะแต่ที่จริงอะ เพื่อนกันทางนั้นค่ะผู้อ่านบริสุทธิ์ใจมากนะอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรแบบนี้ด้วยแล้วผู้อ่านก็เลยไปปลื้มว่าเบื้องหลังอะเก่งนะเบื้องหลังอะเก่งถามว่าทำไมเบื้องหลังเก่งเบื้องหน้าก็มีคนเก่งแต่เบื้องหน้า มักแข่งกันเองเหมือนถ้าเกิดว่าเบื้องหน้าผลงานของคนนี้ผลงานของคนนี้ผลงานของคนนี้ถ้าเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆการเจรจาไม่ค่อยได้ก็จะโดนแกล้ง อันนี้คือที่เห็นนะแล้วแบบคนที่โดนแกล้งอ่ะก็เป็นแนวเหมือนเพื่อนของผู้อ่านเองเป็นแนวพี่ชายของผู้อ่านด้วยซ้ำผู้อ่านก็รู้สึกว่า วงการตำรวจอ่ะจะมองว่าตำรวจนิสัยไม่ดีกับทุกคนตำรวจแบบอย่างงู้นอย่างเงี้ยไม่ได้นะ เพราะเท่าที่เห็นน่ะเบื้องหลังสบายกว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังจะมีความแบบ ฉันเก่งกว่าทุกอย่างทำงานอยู่ หลังระบบคอมพิวเตอร์ไอ้พวก AI มันไม่ลุกขึ้นมาด่าเราหรอกนอกจากเจ้านายจะโทรมาด่าเราแต่ถ้าเบื้องหน้า ทำไมเธอทำไม่ดีกับ ผู้มารับบริการตำรวจโดนแหละ ทำไมเอกสารไม่รู้เรื่องทั้งที่ เขาก็ทำผิดเหมือนกันมีใครบ้างไม่ทำผิดคุณพกดิ้วขิดไหมคุณพกยางลบไหมคุณมีปากกาดินสอคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณเคยผิดไหมคุณเคยทำผิดแล้วคุณไปว่าคนที่ทำเอกสารว่าผู้น้อย เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งทำใหม่ไม่ให้โอกาสเขาอะโต๊ะ1โต๊ะ2โต๊ะ3โต๊ะ4แข่งกันทำผลงานเฮ้ยเธอสู้ๆนะนี่นะสู้ๆนะ เราสภาพจิตใจอะคนเรามันเก่งไม่เหมือนกันการเจรจาก็เก่งไม่เหมือนกันอะผู้อ่านก็เลยมองว่า อันนี้จากประสบการณ์นะคะไซเบอร์ที่ผู้อ่านแบบเก่งอะเก่งเหมือนเพื่อนผู้อ่านเลยที่อยู่สายวิทยาศาสตร์มา บอสอะเนาะ แล้ว พอมาเจอไอทีที่ทำให้ผู้อ่านก็ได้เงินคืนรอบนึงด้วยนะ ผู้อ่านก็เลยแบบ ยอดเยี่ยมกว่าเธอยอดมากเลยอะ แล้วพอมาเจอโต๊ะเบื้องหน้าปุ๊บเขาเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีมากแต่ว่าในเรื่องของการเจรจาการสื่อสารอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้เก่งแต่เขาก็เป็นคนที่นิสัยดีมากๆเลย แต่นิสัยก็เหมือนผู้อ่านหน่อยนะก็จะมีความแบบทะเลาะกันเลยอะไรประมาณเนี้ยก็จะมีความแบบเหมือนเจม ที่เป็นเพื่อนตำรวจเหมือนกันแล้วก็เหมือนสอนที่มีเพื่อนเป็นตำรวจเหมือนกันก็คือเพื่อนของผู้อ่านก็มีความเป็นตำรวจเหมือนกันอะก็เลยแบบ มันให้ทรงเหมือนเพื่อนอะแต่พอไปเห็นหน้างานแล้วแบบเขาก็ไม่ได้มีแค่ความสุขนะเขาก็มีความทุกข์นะเป็นผู้น้อยผู้ใหญ่ว่าอะไรก็ต้องว่าตามนั้นอะมันไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอะก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยเขาเป็นยังไงบ้างหรือว่าเขาย้ายไปแล้วหรือว่าเขาออกไปแล้วเหมือนกันเพราะว่าผู้อ่านได้เงินแล้ว เราก็ไม่ได้ไปติดต่ออีกอะค่ะผู้อ่านก็เลยมองว่า ยากนะ ยากอะ ตรงที่มันมีการแข่งขันล้วนยาก อยู่ที่ว่ามันใช่จังหวะของเราไหมเราเป็นคนของใครคุณค่าของคนขึ้นอยู่กับคนของใครอ่ะ ก็ไม่กล้าถามเพื่อนมากด้วยก็ไม่กล้าแบบ แท้จริงแล้ววงการนี้มันยังไงอะไรแบบเนี้ยเพราะ ก็เคยมีคนส่วนใหญ่พูดว่ามันก็คละเคล้าในดีมีชั่วในชั่วก็มีดี มีคนที่ดีมากๆก็ต้องมีคนที่ชั่วมากๆอะไรทำนองเนี้ยค่ะผู้อ่านก็เลยมองว่าคุณอาจจะเก่งในเรื่องของการมองคนคุณอาจจะเก่งในเรื่องของประสบการณ์หรือคุณอาจจะเคยไปอยู่ในจุดนั้นมาแล้วหรือคุณอาจจะอยู่ในจุดของธนาคารก็ได้นะ ธนาคารว่า ดูดเงินจากบัญชีไหนต้องแจ้งธนาคารไหนเป็นมาอย่างไงมั่งได้เอาเอกสารมาจากทางฝั่งตำรวจไหมคุณอาจจะอยู่ในแผนกของ พนักงานบริการของธนาคารก็ได้พนักงานเขาเรียกว่าอะไรบัญชีธนาคารอะ <laughs> ธนาคารเดี๋ยวนี้เขาขายประกันด้วยเนาะโอ๊ยไม่รู้ว่าจะไม่ได้นั่นแหละช่างมันเถอะ ผู้อ่านก็เลยมองว่าคุณนะคะก็จะมีความสามารถที่หลากหลายรอบด้านมากยิ่งขึ้นก็ได้อาจจะหนึ่งเป็นตำรวจอาจจะเป็นไซเบอร์ด้วยอาจจะเป็นนายธนาคารด้วยเดี๋ยวจะต้องนิติศาสตร์เป็นรัฐธรรมนูญเดี๋ยวจะต้องแบบทวงหนี้เดี๋ยวจะต้องตามหาเดี๋ยวจะต้องเป็นนักสืบเดี๋ยวจะต้องยื่นเรื่องนู้นยื่นนี้เป็นประสานงานและประสานงานประสานงานและประสานงาน <laughs> ขออภัยนะมันเก่งรอบด้านอะ คนเดียวทำหมดทุกอย่างเลยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆยังไงแล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะคะมีความสุขความเจริญในการรับชมนะแล้วพบกันใหม่ในความเก่งกาจในเรื่องต่อไปของคุณค่ะเย้ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะสวัสดีแฟนพันธุ์แท้ของพี่ไพ่แล้วก็สวัสดีแฟนของช่องรักชอบด้วยนะเพื่อนๆคะในหัวข้อ pick a card สนุกๆในหัวข้อพลังงานเชิงบวกในวันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของความเก่งกล้าสามารถของคุณในสายตาประชาชีในสายตาของผู้คนที่ต้องยอมรับว่าโอ้ทำไมคุณถึงเก่งขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นสายงานของบริการ service mind งานต่างๆนะคะงานค้าขายงานติดต่อเจรจาในเรื่องต่างๆคุณเก่งมากๆเลยกองนี้ได้เป็น9ไม้เท้า อัศวินไม้เท้า เด็กถือถ้วย อุ๊ยเป็นของนางเงือกอะเพื่อนๆที่อยู่ใต้น้ำ อุ๊ยชอบอันนี้ไพ่นี้อัศวินถ้วย3ถ้วย1ไม้เท้า ไพ่5เหรียญไพ่จัดเมนต์นะคะ พลังงานก็คือว่า คุณ เป็นคนที่ ผ่านการเจ็บป่วยมาก่อนต้องการการเยียวยาใจอะช่วงเนี้ย เก่งมีความสามารถ จะต้องลุกขึ้นมาฟื้นฟูตัวเอง อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนั้น คืออย่าปล่อยให้ตัวเองแบบเป็นแบบนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเอง จมอยู่กับความทุกข์ลุกขึ้นมา ผู้อ่านขออนุญาต เล่าเหตุการณ์หนึ่งให้ฟัง เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วเคยเจอมาเองนะที่จะสามารถยกระดับคุณได้อะเหตุการณ์ของสัตว์เลี้ยงแล้วกันผู้อ่านอะมีสัตว์เลี้ยงที่ผู้อ่านอะรักอย่างเช่นแมว แล้วแมวอะเป็นตัวเล็ก ได้มาจากกรุงเทพ แล้วทีเนี้ยน้องก็ตายในห้องของผู้อ่านที่อัดคลิปเนี่ยแหละ แล้วผู้อ่านก็แบบเสียใจว่าทำไมแมวหนูต้องตายด้วยแล้วต้องตายในห้องนอนของหนูด้วยหนูเศร้ามากเลยหนูรู้สึกเสียใจแล้วน้องก็ขี้แตกเยี่ยวแตกในห้องอะไรแบบเนี้ยแบบ มันเป็นความผิดหวังมันเป็นความรู้สึกแบบ สัตว์เลี้ยงอะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นหมาหรือเป็นแมวอะเราก็รู้สึกรัก แมวอะเราตายในห้องนอนที่เรานอนห้องนอนที่เราอยู่แล้วเราแบบต้องอยู่ที่เนี่ยเรารู้สึกว่าโอ๊ยฉันสูญเสียแมวของฉันในห้องห้องเนี้ยฉันไม่อยากอยู่เลย ไม่อยากอยู่ที่เนี่ยเลยอยากไปอยู่ที่อื่น แต่พอนึกถึงคนอื่นที่เขาอาจจะ มีน้องหมา หรือสัตว์เลี้ยงอื่นๆที่แบบมันก็ต้องตายไปอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า เราอาจจะเก่งขึ้นนิดนึงจากการที่ โอ้ มันก็อันนี้ไปแล้วเนาะสูญเสีย เดี๋ยวหาแมวตัวอื่นมาเลี้ยงหรือถ้าเกิดว่า ไม่อยากหาแมวตัวใหม่มาเลี้ยง ก็เล่นตุ๊กตาแทนหรือหาเป็นอย่างอื่นเอามาเลี้ยงแทนอะไรแบบนี้ก็ได้ เพราะว่ามันมีความรักต่อสัตว์อะเพื่อนๆอย่างของผู้อ่านใช่ไหมเป็นน้องแมวที่เราเลี้ยงมาแล้วเรารักแล้วมันก็เสียไป เอาของพระอาจารย์บิ๊กเอาเป็นน้องหมาอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างเหมือนกันนะคะ ก็เลยรู้สึกใจหายอ่ะเพื่อนๆมันก็อาจจะเก่งขึ้นนะที่วันเวลาจะทำให้สามารถที่จะบรรเทาในเรื่องราวพวกนี้ได้ แต่ถึงจะบรรเทาแต่มันก็ ไม่ได้ถึงที่สุดอะเพื่อนๆมันก็ยังต้องใช้เวลาอย่างผู้อ่านอะ ก็จะ มีแมวที่ ตัวนั้นอะรักมาก ไอ้ตัวที่รักมากๆเนี่ย ก็เซฟเก็บไว้ หมายถึงว่า <laughs> ก็ยังอยู่ในกรอบรูปอยู่นะคะ แต่ผู้อ่านน่ะก็คิดว่า ถ้าตัวไหน มันอยู่ในบริเวณบ้านเราอ่ะ มันก็จะเป็นแมวที่อยู่ในบริเวณบ้านเราเนาะแต่ถ้าตัวไหน มันไป เสียอยู่ที่อื่นไปโดนยาเบื่ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไปอยู่ที่อื่นแล้วเราไปเห็นน่ะโอ้มันก็ยิ่งแบบสะเทือนใจเนี่ยไม่ได้อยาก ยกตัวอย่างในเรื่องนี้เลยแต่มันก็คิดไม่ออกก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจะจัดการความรู้สึกของตัวเองในการที่เสีย สิ่งที่เราเรียกว่าสัตว์เลี้ยงแสนรักสัตว์เลี้ยงตัวโปรดอะไรแบบเนี้ย มันก็เป็นความทรมานจิตใจอ่ะเพื่อนๆเราก็รู้สึกว่าโอ้มันไม่ดีเลยอ่ะ เราจะเลี้ยงดีไหมเนี่ยแต่ใจอ่ะก็คืออยากจะเลี้ยงสุนัขเหมือนกันนะไม่รู้ว่าเพื่อนๆ ในหัวข้อที่2เนี่ยที่คุณวางใจเป็นกลางได้อ่ะคุณเลี้ยงหมีแพนด้าหรือเปล่าไม่ใช่ <laughs> มันมีรูปหมีแพนด้าคุณเลี้ยงลูกลิงหรือเปล่าไม่ใช่อีก ไม่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงสัตว์รักของคุณอ่ะเป็นตัวอะไรนะคะ อย่าง คนแต่ละคนจะมีสัตว์เลี้ยงสัตว์รักที่ไม่เหมือนกัน บางคนก็อาจจะเลี้ยงกระต่ายบางคนอาจจะเลี้ยงเต่าบางคนอาจจะ เลี้ยง นก <laughs> เลี้ยงนกยูง เลี้ยง ช้าง <laughs> บางคนเลี้ยงช้างว่ะเก่งแท้ บางคนอาจจะเลี้ยงมิเนียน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 ไม่ใช่มันตัวการ์ตูน นั่นแหละเพื่อนๆ คนเราแต่ละคนอ่ะมัน มี สิ่งที่รักไม่เหมือนกัน ก็เลยอยากให้เพื่อนๆมาแบ่งปันเหมือนกันว่า คุณสามารถทำใจยังไงเมื่อสัตว์เลี้ยงของเราอ่ะ มันป่วยมัน ไม่อยู่กับเรา มันแบบ มันก็อยากจะอยู่กับเราแหละ แต่ว่าด้วยอายุขัยของมันอะไรแบบเนี้ย น้องก็ต้องไปกับดาวแมวกับดาวหมาไปอย่างเงี้ย คุณสามารถที่จะทำใจยังไงให้เข้มแข็งที่แบบ เอ้ยไม่เป็นไร มันผ่านไปแล้ว มันจบไปแล้ว แล้วแบบลาลา กุมมือกับเพื่อน จับมือกับเพื่อนไป แบบว่า ไม่เป็นไรนะ สัตว์เลี้ยงเสียไปไม่เป็นไร ยังมีเพื่อนอยู่อะไรแบบเนี้ย ก็เลยอยากรู้ว่า ทำยังไงอะคะเพื่อนๆทำยังไง ผู้อ่านอยากรู้มากเลยจริงๆ แล้วก็ ทำยังไงให้ ตัวเองอะ เหนื่อยขนาดไหนก็จิตใจก็กลับมาสู้ต่อได้ แล้วก็ เอาชนะ การกระทำของตัวเองได้ยังไง วันนี้ฉันจะลดความอ้วน ฉันน่ะ อยากจะน้ำหนักลง แล้วคุณทำใจยังไง คุณถึงได้ลดน้ำหนักได้ ทั้งๆที่คุณอาจจะน้ำหนักประมาณนี้ แต่ฟิตหุ่นฟิตรูปร่างอะอาจจะฟิต firm เพื่อตัวเอง เพื่อแสดงออกถึงการรักตัวเอง คุณไปทำยังไง พอคุณไปทำอย่างนั้นปุ๊บ คุณดูดีขึ้น คุณสวยขึ้น คุณเคารพตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณให้เกียรติตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณรักตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณสวยขึ้น คุณหล่อขึ้น คุณผ่องใสขึ้น มันเป็นไปได้ยังไงอะคะ แล้วพอมันเป็นแบบนั้นปุ๊บ ก็เลยกลายเป็นว่า มันมีความสุขอะ มันมีความสบายใจอะ มันมีสิ่งที่ ทำแล้วมันโอเคอะเพื่อนๆ มันโอเคมากๆอะ มันดีมากอะเพื่อนๆ จากคนคนหนึ่งที่ ป่วยไข้ไม่สบาย รู้สึก จิตใจย่ำแย่ ยกระดับตัวเองขึ้นมาได้ อย่างผู้อ่านนะ หมอฟ้าสมาธิศาสตร์ ช่องคริสปี้ ช่อง โอ้ยก็หลายช่องค่ะเพื่อนๆผู้อ่านก็เกานิสัยอันตรายผู้อ่านชอบมากเพราะว่าผู้อ่านอ่ะชอบในเรื่องของศิลปะของการจัดบ้านเนาะแล้วก็มีช่วงที่แบบรักความสะอาดมากๆเลยก็จัดบ้านนู่นนี่นั่นทำความสะอาดนู่นนี่นั่นวางแผนนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยก็คือ อยู่แล้วทำให้มันสะอาดมันก็ดีกว่าอยู่อย่างสกปรกสกปรกอะนะแต่ใครแบบไม่ค่อยจัดบ้านไม่อยากเป็นแบบนั้นอันนั้นมันก็เรื่องของเขานะคะแต่ถ้าเป็นเราอะเราก็จะจัดนู่นจัดนี่จัดนั่นอะไรแบบเนี้ยก็ไม่รู้ว่าใครชอบอะไรแบบไหนแต่เราก็จะมีความสุขในแบบนั้นๆผู้อ่านก็เลยมองว่าเอ้ยคุณสามารถจัดการปัญหาให้กับตัวเองได้คุณสามารถที่จะเยียวยาตัวเองได้คุณสามารถที่จะไม่พึ่งพาใครได้คุณสามารถที่จะทำทุกอย่างด้วยตัวของตัวเองโดยไม่เอาไปเปรียบเทียบกับใครได้การที่ไม่เปรียบเทียบกับคนอื่นอ่ะมันคือความสุขที่ดีที่สุด ในแบบที่ เรารู้ใจตัวเองอะในแบบที่เราเป็นคู่หูให้กับ ตัวเองแล้ว เราเป็นเพื่อนแท้ให้กับตัวเองแล้ว เราเป็นมิตรแท้ให้กับตัวเองแล้ว เราเป็นความทรงจำดีๆให้กับตัวเองแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ยังไงแล้วก็ขอให้เพื่อนนะคะ จงมีความสุขความเจริญขึ้นไป ไม่ว่าคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกๆประการนะคะ ขอให้กำลังใจของคุณน่ะดี แล้วก็ขอให้พบแต่เพื่อนดีๆ ขอให้เจอแต่สังคมดีๆ ขอให้เจอแต่คนที่มีทัศนคติที่ดี ขอให้ไปอยู่ที่ไหนก็ได้เจอแต่ความดีค่ะเพื่อนๆ ความดีนะคะ สามารถคุ้มครองคุณได้ ความดีนะคะ สามารถที่จะทำให้คุณได้พบกับความสำเร็จได้ ความดีนะคะ สามารถที่จะทำให้คุณก้าวข้ามผ่านทุกปัญหาและอุปสรรคไปได้ ดังคำที่ว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะเพื่อนๆ คนเราแต่ละคนน่ะ มันอาจจะเจอสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะ ไม่ว่าจะเป็นช่องหมอฟ้าสมาธิศาสตร์ที่เป็น AdSense Google AdSense ที่เขาแบบทำให้เรามาได้ในจุดๆนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆ หรือแม้กระทั่ง ช่องของ หมอมัมอะ <laughs> แม่มัม <laughs> จำไม่ได้อะเพื่อนๆ ที่เป็นช่องของพี่อากาศเหมือนกัน ที่เขานับถือหลวงพ่อชานะคะ ก็แบบเฮ้ย คุณแม่น่ารักอะอะไรแบบนี้ก็ติดตามได้นะ อันนี้ก็คือแนะนำนะคะ แล้วก็ Let's Deep Telling นะคะ อันนี้ผู้อ่านก็ชอบคุณเต้าเหมือนกันนะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะจะมีความสุขความเจริญขึ้นไป ไม่ว่าคิดสิ่งใดก็สมหวังดังปรารถนานะ ผู้อ่านเริ่มพูดวนแล้ว ก็ขอให้มีความสุขมีความสุขมีความสุขนะคะ มีความรักก็อย่าลืม เก็บเอาไว้ในหัวใจด้วยนะ หมายถึงว่ามีความรักไม่ต้องหวานมากนะ เดี๋ยวคนอื่นอิจฉา <laughs> แล้วพบกันอีกครั้งค่ะ